สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอืม
อย่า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 
ตอนนี้ผมอยู่ที่กับ
อย่าเพิ่งเอาไป
ผู้ใจบุญนะครับ ที่จะเอาเสื้อผ้าของผู้ตายไปได้
อืม อืม
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้านะครับ
ได้อยู่
ผู้ผู้ที่ใจบุญ
อ่า อ่า
นี่ครับคุณคุณผู้ชมนี่
นี่เขาเขาเขาให้เบิ่งหน้าเบิ่งตา
นี่ผม ผมแนะนำบอกว่าเสื้อผ้า อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่ดี
โอ้มัน
มันบ่เป็น
มีราคานะครับ
เสื้อผ้าอันแปรรูป
ผมเคยใช้ดอกมันไหม
เสื้อผ้าที่ดีมีมีราคาเอาไปเลย จะเอาไปใส่ซักดีๆของดีไม่ต้องกลัวเสื้อผ้าด้วยเอาไปเลย
ได้ นี่แหละเฮาก็คือ
เสื้อผ้า อืม
มันเสียหาย
อันนี้ อันนี้เสื้อผ้าดีใช่ไหมตัวนี้
ดีหมด
อันนั้นบ่ทันได้แปรรูปนี่นี่นี่อันนี้ดี
เนาะเดี๋ยวจะเอามาหมดได้ไง
นี่นี่
เห็นมั้ย
อันนี้ใหม่อยู่
เออ
เออบ่มีอันนี้
เกิดเหงากัน
อันนี้ได้ เออนี่น่ะอันนี้เก่า
สิ่งของ <coughs> ที่ไม่ได้ใช้ ไหนมีอะไรบ้าง
นี่เขาไม่ได้ใช้ง่าย
โอเคนะครับ ก็ถือว่าครบ ไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนที่เก่าที่สุดนะครับ คุณผู้ชม เสื่อที่นอน ส่วนที่เก่าเก่ามาก มีรอย ขี้ไคลเยอะ ถ้าจะเอาไปบริจาคก็คงจะไม่ได้ ทีนี้ก็จะให้ท่านสปลประจำเมนเนี้ยทำการประชุมเพลิงไปเลยครับ เผาไปเลยครับ เพราะว่ามันเก่ามาก สิ่งไหนที่ดีๆผมจะแนะนำ ให้บริจาคต่อกับผู้ที่ยากจนนะครับ ผู้ที่เขาไม่มีนะเขาไม่มีแต่ละหมู่บ้านถ้าใครไม่ เคยสัมผัสแถวบ้านนอกชนบท ท่านจะไม่ค่อยจะรู้ไม่ค่อยเห็นเนาะ เมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปมีเสื้อผ้าที่สวยนะครับ ให้ ท่านสัปเหร่อเอาไปแล้วผู้ช่วยสัปเหร่อเอาไปแล้ว ตัวนี้สิ่งที่ไม่ต้องการ อันนี้อะไรคุณแม่นี่ครับ
เสื้อเสื้อผ้าจ้ะเสื้อผ้าที่
ครับเสื้อผ้าที่เก่าที่สุด มีสองสองถุง อ่ะเปิดเบิ้งเปิดด้านดูด้านในเผื่อจะมีเสื้อผ้าที่สวย เออ
ยังมีหยังสำลี
โอ้
กับมุง
หมุงเก่าๆเนาะ นี่ครับ
เก่ายังใหม่อยู่ ตัวตัวไฟดอก
คุณผู้ชมครับบ้านนี้อยู่กลางป่าถ้าเผามลพิษมันก็จะไม่ไปรบกวนชาว
เก่ายังใหม่อยู่ดิ
อันนั้นมันผ้าห่ม
บ้าน แต่ว่าบาง
นี่นี่นี่เสื้อผ้าอยู่นี่
บางบ้านนะครับ บางบ้านถ้าอยู่ใน เขตกลางเมืองผมก็จะ
อันนั้นไม่ต้อง
ให้เขาใส่ถุงดำ ให้รถขยะแต่ละอบตนำไป
นี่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 มีเสื้อแขนยาวนี่
ทำการ ทิ้งกำจัดแต่ตัวนี้เสื้อผ้าไม่ใหม่
ใหม่ก็ใหม่ด้วยเนี่ยแต่มัน
อ่ะเก็บไว้เลยพี่เอาไปเลยเสื้อผ้าใหม่ๆเก็บไป
ได้
ใส่ใส่ได้ครับใส่ได้
ได้
ดีกว่าไปซื้อใหม่ซื้อใหม่อันมันก็หลายหลายตังค์แพงด้วย สมัยทุกวันนี้เงินทองก็หายาก เอาไปเลยพี่ อืม
เออเท่านั้นละไม่อันอันนี้
กางเกงทหารนี่ ถ้าจะมาเอานี่ผม
จุด
ผมเอาเด้อ
หัวผมเอาใส่
เออเอาเลยครับถ้าถ้าพี่จะเอาผมไม่เอานะเอาไปเลยครับ
ผมเอา
เออถ้าไม่เอาเนี่ยผมเอา อ่ะเอาไป
เป็นยังดอกเอาใส่เลยใส่เลย
ของผีแล้วมันเป็นยังหรอก
ครับ
เดี๋ยวเราซื้อของแพง
ผ้าห่มเอาวะนี่
อืมครับนี่นี่เอาไปเลยครับพี่เอาไปเลย ไม่ถ้าเกิดพี่ไม่เอาเดี๋ยวผมจะเอา มีแต่เสื้อผ้าสวยๆนี่ครับได้บุญท่านเอาไปคนตายก็ได้บุญ
เออ อ่า
เอาไปถึงเอาไปซัก
ไปใส่เลยได้บุญ
ไปซักตากแดด
ตัวนี้ก็ดีน้ำ
อืม
ดีๆท่านได้ใส่คนตายก็ได้อานิสงส์ด้วย
เอาไปซักตากแดดเด้อ ทำความสะอาด ฮะ
บางครั้งเราก็บอก ญาติพี่น้องนะครับสิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนที่ไม่ควรทำอย่างเช่นเสื้อผ้า เสื้อผ้าตัวนี้นะครับ เสื้อผ้าใหม่ก็มีเยอะ เราก็บอกเขาว่าไม่ต้องกลัว ถ้าอยากให้เกิดความสบายใจพี่ เอาไปแล้วให้พระคุณเจ้าได้ชักอนิจจาเด้อ ภาษาเราเขาว่าเอาพระเหยียบ เด้อ ถ้าเกิดเอาไปแล้วก็เอาไปให้พระสงฆ์ได้เหยียบก่อน
คุณถ้าไปเอาอยู่คุณพอมึงอยู่คุณ
อืม
ตัวนี้เขางาน
บางคนเขาจะบอกว่ากลัว กลัวผีตามไปเอากลัวนู่นกลัวนี่ แต่ว่า ถ้าอยากให้เกิดความสบายใจ ก็เอาเสื้อผ้าตัวเนี้ยที่ท่านเลือก เอาไปให้ท่านเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสวัดป่าโคกอโตท่านก็คือท่านพระปลัด สุวิโรธธรรมสโยซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ทำการพรมน้ำมนต์เพื่อให้เกิดความสบายใจเมื่อใส่แล้ว ใส่แบบสบายใจ
เป็นหยังหรอเขาบ่รอบ่ เอาแพงคือไร นี่เสียงงาม นี่ที่เกี่ยวเสียงงาม
นี่ผ้าขาวม้าอย่างงามตัว
ฮะ
ผ้าขาวม้าตัวนี้เอาไปซักดีๆไปใส่ นี่นี่
เออเนาะ มีแต่ตัวงามเลยวะ
ครับ เสื้อผ้าดีๆ ผมไม่อยากพูดไกลหรอกไปตลาดเสื้อผ้ามือสองนะ
รู้เหรอ
ท่านรู้ไหมว่าเขาเอามาจากไหน นั่นแหละ
มีเขามาคือไร
ผ้าขาวม้าเนี่ยเอาไปซักพี่ ใช้ได้เสื้อผ้าดีๆเนี่ยผ้าขาวม้าไปซักเลย
ใหม่ๆก็เจ๊งวงมีเลย
แต่ผมแนะนำพี่เอาไปซักก่อนเด้อ
ฮะ
พี่พี่ชื่ออะไร
วัด
และพี่เอาไปซักก่อน ซักแล้วค่อยใส่ไม่ใช่เอาไปใส่เลยนะ ซักดีๆล้วงดูตามกระเป๋ากางเกงด้วยเผื่อมีแบงค์ร้อยเก่าๆ ส่วนมากจะลืม ลักเงินเมียเสื่องใหม่
นี่นะ
โอ้ดิเสื้อผ้านี่สวยๆเอาไปครับเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
เสียงงามเลย งามหมดเลย
ครับสวยๆ
ซักง่าย เอาไปซักเลย ออกมาอะไรนี่ เรื่องนั่งอะไร
อันนี้เก่าแล้วเสื้อผ้าขาวม้าตัวนั้นไปทิ้งเลยแต่ผ้าผ้าขาวม้าตัวนี้มันสวยใหม่ด้วย
เรื่องมัน ตัวนั้น
อืมนี่แหละสวย
ปลามันขึ้นเลย
เสื้อผ้าดีๆทั้งนั้น
ปลามัน ก็มา
แจ๋ว ผมมาแต่กางเกงทหารนี่แหละโอ้ย นึกว่าแต่เจ้าบ่าวเขาจะเอาเซ็ตข่อยเลยแหละเกงทหารนี่
จริง
โอ้ยเกงนี้ก็สวยๆเอาไปใส่ใส่ใส่
มันเขา
โอ้ยสิเป็นยังนอเจ้าก็เฒ่าแล้วเนาะ เอาไปนี่นี่งาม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 เออเอาไปเอาไป นี่ครับคุณผู้ชมนี่ที่เป็นเสื้อผ้าดีนะครับเนี่ยคุณพี่ได้ นี่ได้เต็มแล้วโอ้ยประหยัดเงินได้ประหยัดเงินได้หลายพันเลยครับซื้อเสื้อผ้านี่
เออหยิบซื้อมือสอง
เอาไปเลยพี่ไปเลย เอาไปซักดีๆแล้วก็รีด นี่ครับ ก็
เขามาเอา
มี เอฟ ซี แนะนำมาว่าเสื้อผ้าอย่าไปเผา ผมก็เลยทำตาม เอฟ ซี แฟนคลับแนะนำมา นี่ครับ คุณพี่ วัดได้หนึ่งถุงปุ๋ย ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เป็นพันพี่ ที่นี้บ้านโคกอโตดตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชม
นี่ก็ไม่ใช่
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ
นี่ได้หมด
นี่พาเข้ามาเนี่ยไปซักเอาหามาได้เลยเหรอ
ได้หมด
เร็วๆเขาเขาสิมาหยาดเร็วๆ
ไปจุดเลย
เออ เออ นี่เทียนอาจารย์เอาเทียนไปด้วยเทียนเทียนเทียนใช้ได้ โอเคอ่าอย่างนี้แหละ คุณผู้ชมครับสิ่งที่จะเผาในวันนี้ ก็คือเสื้อผ้าที่เก่าที่สุด คือไม่ต้องการแล้วนะครับ จุดที่เก่าที่สุด จะเผาทิ้งเอาไปก็ไม่มีใครอยากได้เพราะเก่ามากครับเก่ากึกเลยผมดูแล้ว เก่ามาก ได้ไปแล้ว โอ้ยได้ประหยัดได้หลายบาทแล้วนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับบ๊ายบาย